สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในคลิปที่แล้วมานาได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ถึงประสบการณ์ที่มานาไปลองใช้แอป Clubhouse มานะคะ เป็นเวลา สาม อาทิตย์ แล้วก็ได้เจอสิ่งที่ดีมากมายเลยนะ มานาก็ list เอาไว้หลายข้อนะคะ ในเรื่องของข้อดี แต่ว่าข้อเสียก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็แน่ๆเลยหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราสามารถไปเจอคนที่ toxic หรือว่าเป็นคนที่ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เป็น narcissist นะ มานาก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าไม่ได้อยากฟันธงนะ เพียงแต่ว่ามันก็มีอาการหลายอย่าง คล้ายๆ หรือใกล้เคียงประมาณนี้ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าหรือว่าเราจะต้องระวังตัวใช่ไหมประมาณนี้ ทีนี้มานาก็เลยอยากจะมาขยายความต่อในวันนี้ค่ะว่าแล้วทำไม narcissist ถึงได้ชอบมีดราม่าจังเลย เพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยมานาก็ได้พูดเอาไว้นะว่า เวลาเจอคนแบบนี้ใน Clubhouse เขาจะต้อง เหมือนสร้างเรื่องสร้างดราม่าใส่ร้ายว่าคนนั้นว่าเขาอย่างนี้คนนี้ว่าคนนั้นอย่างโน้นแล้วก็แบบตีกันนุงนางแบบพัวพันกันหลายคนมากเลยนะคะ มานาก็เลยจะมาเล่าว่าแล้วอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ narcissist ซึ่งไม่ใช่มานาไม่ได้จะว่าคนนั้นเป็น narcissist นะแต่พูดให้ฟังว่า narcissist โดยทั่วไปแล้วอ่ะเขาชอบที่จะมีดราม่า คืองี้ก่อนจะเล่าว่าทำไมเนี่ยเรานึกถึงเราเราท่านๆก่อน ซึ่งมานาแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในคนหลายๆคนนะคะที่ อยากจะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบไม่มีปัญหาไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่มีดราม่าประมาณนี้นะไม่มีแบบว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงวูบวาบหรือว่าเดี๋ยวก็มีเรื่องกับคนนั้นกับคนนี้เถียงกันทะเลาะกันโอ้โหมานานี่คือไม่ชอบดราม่าอย่างแรงนะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยพยายามที่จะไม่ไม่สุงสิงไม่คบหาคนที่ toxic นะหรือคนที่ นำมาแต่ปัญหาสร้างแต่เรื่องหรือชีวิตเขาแบบว่าเต็มไปด้วยความวุ่นวายแบบจนปัญหาของเขาล้นไปที่คนอื่นประมาณนี้นะ มานาเชื่อว่าหลายคนก็คงรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้คำถามคือแล้วเราคนที่เป็นคนปกติอะเราไม่ชอบดราม่าแต่ทำไม narcissist เขาถึงชอบดราม่าจังเลยสังเกตได้ว่าเวลาเขาไปอยู่ในกลุ่มคนแบบกลุ่มไหนเนี่ยเขาก็จะต้องมีเรื่องกับคนนั้นคนนี้คำถามคือเขาอยู่นิ่งๆเฉยๆทำตัวเรียบร้อยไม่ได้หรือไงทำไมจะต้อง ต่อให้ไม่มีเรื่องกับใครก็แต่งเรื่องขึ้นมายุว่าคนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นอย่างโน้น อะไรอย่างเงี้ยคือต้องตีตะกอนให้มันขึ้นมานะคำถามคือทำไมใช่ไหมคะ คำตอบในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมานาเคยพูดไปแล้วในคลิปหนึ่งนะคลิปชื่ออะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะ คลิปชื่อว่า นาร์ซิสซิสต์ ชอบสูบเสบียงอารมณ์นะคะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษต่อท้ายว่า Energy Vampire นะ เดี๋ยวมานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ ทั้งคลิป Vampire อันนี้นะ แล้วก็คลิปเรื่องที่แล้วนะ ที่พูดถึง Clubhouse ใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละจะใส่ไว้ให้เผื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ได้ดู แล้วก็อยากจะตามไปดูเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าลิงก์มันอยู่ตรงไหนนะคะ ทีนี้โอเคมาถึงคำตอบแล้วว่าทำไม นาร์ซิสซิสต์ เขาถึงชอบดราม่านะ คำตอบก็คือว่า นาร์ซิสซิสต์ เป็นคนที่อยากได้เสบียงอารมณ์ ซึ่งมานาก็เคยพูดเอาไว้ในหลายคลิปนะว่า มีทั้งเชิงบวกและเชิงลบ แน่ๆเลยว่าการที่ไปสร้างให้มีดราม่ากับคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นกล่าวหาว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เกิดการทะเลาะกันเนี่ย ตรงนี้คือเสบียงอารมณ์เชิงลบนะคะ ก็คือการที่ทำให้ คนอื่นรู้สึกเป็นทุกข์หรือว่ามีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมาในเชิงลบนะ จะโกรธโมโหเสียใจไม่พอใจเครียด รู้สึกกดดันรู้สึก เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอารมณ์เชิงลบอะนะ สรุปก็คือ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเขา เขานั่งเฉยๆ แล้วเขาก็จะรู้สึกเหมือนหงุดหงิดกับตัวเขาเองกับสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวเอง แล้วเขาก็เลยต้องหาคนอื่นลง ต้องหา เหมือนกับว่าต้องโยนความรู้สึกไม่ดีของตัวเองใส่คนอื่น ก็เลยจะต้องมีการสร้างเรื่องขึ้นมา จะเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จ อันนี้ก็คือแล้วแต่เขานะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะ แต่ก็คือจะต้องสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้ เกิดการทะเลาะกัน เกิดการเข้าใจผิดกัน เกิดการ ต่อสู้อะไรก็ว่าไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ย คือ จะต้องให้มันมีเรื่องอ่ะ ก็เพราะว่าอย่างที่บอกนะ เขาอยากได้เสบียงอารมณ์ และทีนี้พอเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะสร้างเรื่องโกหกหรือพูดเรื่องจริงก็แล้วแต่ แต่คือทำให้คนอื่นมีปัญหาเนี่ย เขาจะรู้สึก ข้อแรกอย่างที่บอกนะ ได้รับเสบียงอารมณ์ใช่ไหมคะ ข้อที่สองก็คือจะรู้สึกฟิน ฟินที่ว่าฉันเนี่ยมีการควบคุมเหนือคนอื่น สามารถที่จะวางแผนสร้างสถานการณ์ยังไงก็ได้ แล้วคนก็เดินไปตามเหมือนเกมที่เขาวางเอาไว้ แล้วก็ไปไปตกหลุมติดกับดักที่เขาสร้างเอาไว้จนสุดท้าย แล้วก็มีเรื่องขึ้นมา ตรงนี้คือ เป็นสิ่งที่นาร์ซิสซิสต์หลายๆคนชอบนะคะ คือชอบที่จะมีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยมีสิทธิ์มีอำนาจควบคุมเหนือคนอื่น เขาก็เลยจะต้องมีพฤติกรรมหลายๆอย่างที่คอยควบคุมทั้งความคิด การกระทำสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนนั้นคนนี้ อย่างที่เขาอยากให้มันเป็น แล้วเมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นตามนั้นที่เขาวางแผนเอาไว้ โอ้โห ฟิน อันนี้คือเป็น ก็ยังถือว่าเป็นเสบียงอารมณ์เชิงลบนะ เพราะว่ามันทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกลบใช่ไหม หรือว่าเกิดผลลบกับคนนั้น เนี่ยแหละทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้วรวมกันว่า นาร์ซิสซิสต์เขาชอบที่จะมีดราม่าเพราะว่าเขาอยู่เฉยๆแล้วเขาจะรู้สึกเบื่อเขาจะรู้สึกไม่พอใจหงุดหงิดงุนง่านเขาเลยต้องฟาดคนนู้นคนนี้หาเรื่องให้เหมือนได้ระบายความทุกข์ความไม่พอใจของตัวเองไปใส่คนอื่นพอเห็นคนอื่นอารมณ์เสียก็จะรู้สึกดีขึ้นมากับตัวเองว่า เป็นไงล่ะฉันทำให้เธออารมณ์เสียได้และฉันนี่ระดับไหนสุดยอดควบคุมได้ทุกอย่างทุกคนจะให้เป็นไปแบบไหนได้หมด มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ แล้วตรงนี้แหละก็เลยเป็นที่มาของ คำพูดจำมาจำไม่ได้จริงๆว่าใครพูดนะแต่เขาอธิบายว่า คุณผู้ชมนึกภาพตามเหมือนพายุไซโคลนนะคะ ซึ่ง อะไรที่หลุดเข้าไปในใน ในโซนที่ที่มันมีพายุอ่ะคือที่มันหมุนหมุนเป็นรูปกรวยอย่างนี้ใช่ไหมอะไรที่หลุดเข้าไปตรงในกรวยเนี้ยก็คือถูกปั่นป่วน กระเด็นกระดอนฟาดนู่นนี่นั่นแบบตีอยู่ในวงอย่างนี้นะหมุนหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ตรงกลางของพายุไซโคลนเนี่ย นิ่ง คืออากาศนิ่งแต่รอบๆนี่คือหมุนปั่นป่วนอย่างที่บอกนะคะเขาเปรียบเทียบไว้ว่านาร์ซิสซิสต์เนี่ยเป็นคนที่นั่งอยู่ตรงกลางพายุไซโคลน แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย สร้างเรื่องเอาไว้มากมายสร้างผลเสียหายให้กับคนรอบข้างมากมายเปรียบเหมือนกับว่าคนทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกตีถูกฟาดอยู่ในพายุไซโคลนที่เขาสร้างขึ้นมา ทุกคนเป็นทุกข์เป็นร้อนหมดทุกคนมีความเครียดมีความกังวลมีความไม่พอใจหมด แต่ว่าตัวนาร์ซิสซิสต์เองกลับนั่งนิ่งเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับอารมณ์ดีด้วยซ้ำคือเหมือนกับว่าไม่รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีผลเสียอะไรเกิดขึ้นคนกำลังเดือดร้อนอะไรยังไง ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆอ่าอย่างสมมุติว่าเป็นคนในครอบครัวเงี้ยสมมุติว่านาร์ซิสซิสต์เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ เอาสักคนหนึ่งเอาเอาเป็นคุณแม่แล้วกันสมมุติ นาร์ซิสซิสต์คนนี้เกิดมีพฤติกรรมเสพติดติดการพนันไปกู้หนี้ยืมสินมากมายจนฐานะที่บ้าน แย่ลงจนไม่มีเงินมาจ่ายค่าเรียนลูกมาซื้อข้าวอะไรก็ว่าไป สามีก็ทำงานอย่างหนักทุกอย่างพังทลายรอบตัวนี่คือแบบพังทลายหมดอะพูดง่ายๆคือครอบครัวจะแตกแยกอยู่แล้วแต่นาร์ซิสซิสต์ที่เป็นแม่เนี่ยนั่งเฉยแล้วก็อมยิ้มด้วยซ้ำเหมือนกับว่ามีความสุขเคยมีคนถามมานะว่าทำไมเขาดูเหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับ กับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นรอบตัวคือทุกอย่างมันพังพินาศหมดแล้วแต่เขาเฉยอะคำตอบก็คือว่า ก็เพราะว่าเขากำลังฟินว่าฉัน ฉันนี่แหละเป็นคนที่ทำทุกอย่างขึ้นมา แล้วก็มันเป็นไปตามที่ฉันต้องการทุกอย่าง ฟินในอำนาจในความรู้สึกว่าฉันเนี่ยมีอำนาจเหนือทุกคน เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เหนือทุกสถานการณ์ ฉันจะทำให้มันเป็นยังไงก็ได้ แล้วฉันกำลังทำแบบนี้แหละ แล้วมันก็เป็นไปตามอย่างที่ฉันต้องการเนี่ยแหละ แล้วทุกคนก็ต้องมานั่ง suffer มารับผลตามที่ฉันอยากให้มันเป็นเนี่ยแหละ คือ เรื่องอ่ะมันแย่มากๆสำหรับคนอื่น แต่ นาร์ซิสซิสต์ นี่คือนั่งฟินอยู่นะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาพูดมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย แล้วก็ไม่งงจนเกินไปนะคะ คือพูดตรงๆว่าวันนี้เหนื่อยมาก <laughs> ไม่มีสคริปต์ด้วย แล้วก็ไม่มีสมองเหลือมาพูดแล้วนะ แต่ว่าอยากจะทำคลิปเล่าเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ